เป็น3ช่วงถ้าออก95เสร็จปั๊บ ถ้าเสร็จงวดนี้เราก็จะมีลุ้นอีกสไตล์หนึ่ง ถือว่าเราจะวางกรอบยังไงเรา จะวางแบบ3ชั้นหรือ2ชั้นดีเนาะนี่ผมนั่งคิดหนักเลยถ้าวาง2ชั้นมันจะแคบหรือเปล่า ก็หัวจานสไตล์เลขอะ ถือว่าตรงที่กระดาษแผ่นเดิมยังใช้ได้แต่ผมยังไม่ตีกรอบนะ ยังไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจ เดี๋ยวขอมองอีกแป๊บเดียวเอาแบบนี้ดีกว่า เอาหลักหน่วยกรอบเก่า
กรอบเก่า
ที่มันออกอันแต่ว่าเราดูตัวเลขเขา อันนี้ผมจะชี้ไปก่อนชี้บันไดให้ดูก่อนแล้วก็ ไม่รู้ใครเขาจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ค่อนข้างจะ ตก9ตก7เลขท้าย หลัก10น่าจะไปอะไรเมื่อกี้ออกอะไรนะหวยเมื่อกี้ออก 70ใช่ไหม
70กับ05
270
อันนี้นะ รู้สึกว่ามันจะไม่หลุดนะ ชัดไหมเนาะเดี๋ยวผมจะมองกลับข้างแล้วผมจะงง ตรงนี้อาจจะไม่07แล้วมาตรงนี้น่าจะออก03มาตรงนี้ออก38มาตรงนี้ออก2อะไร ก่อนหน้านี้คือ2อะไรนะ ออก38ออก2 ออก2
2422
2 70เลยเห็นไหม คืองวดนี้เรายังมีหวังอยู่กับโซนนี้นะครับโซนนี้นะครับ โซนนี้น่าจะมีหวังอยู่นะครับนี่นะครับจุดหนึ่ง แล้วก็ถ้าขึ้นบนก็จะเป็นโซนนี้อีกจุดหนึ่งโอ้ตัวเลขไม่ชัด ขาดตัวนี้ ใครที่ชอบสไตล์เบิ้ลก็น่าจะมี66 86 486ถ้ามี0แทรกอีกก็น่าเป็น406นี่ครับจุดหนึ่งนะครับอันนี้ผมจะมองไว้2เป้าอยู่ตรงนี้จะมีมองไว้2เป้า อาจจะเกิดกรอบอยู่บริเวณนี้กรอบหนึ่ง ใครไปตีก่อนก็ไปซื้อก่อนนะเดี๋ยวผมยังไม่พูดแต่ว่า กรอบนี้อาจจะเป็น3ชั้นเบื้องต้นเอาคาบเส้นก่อนกรอบหนึ่งอาจจะมี3ชั้นกรอบตรงนี้อาจจะเป็น3ชั้นนะครับ ตอนนี้ หลักหน่วยมา8คือออก38มา2คือออก22พอเข้า0ออก70นี่แหละนี่ช่วงนี้น่ากลัวเพราะทุกครั้งเขาจะออกสมมติ702 207งวดต่อไปก็ไม่เกินอยู่ในกรอบนี้เบื้องต้นถ้าหลุดก็หลุดแค่ไปนิดหน่อยก็อาจอยู่ชั้นบนเนี่ย ปกติเขาจะอยู่ตรงนี้อะหวยอะจะไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่นะ สังเกตดูนะ3 3ตัวนี้ออก38เขียนไม่ชัดอีกเนาะ FC ไม่เห็นอีก เดี๋ยวใจเย็นนะ ไปทีละตัวมองเห็นทีละตัว คือจุดที่เขาไม่โชว์ก็ไม่โชว์นะครับ เดี๋ยวจะงงคือรู้สึกว่าเลขจะสไตล์นี้ขึ้นไปนะครับ3ตัวนี้จะออก38 2ตัวนี้ไม่โชว์นะครับแต่จะออก 22พอเข้า7ตัวนี้ก็โชว์เลย3ตัวไหม หวยจะไม่หลุดโซนนี้ปกติถ้าขึ้นบนก็อาจจะหลุดไปแถบหนึ่งก็ได้ไม่เกิน9ตัวนี้9โอ้ไม่ใช่3ชั้นเนี่ยคืออาจจะมี477หวยจอก77ได้ไหมมีเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วนี่920 18 198นี่อยู่โซนนี้แหละครับหวยจะอยู่โซนนี้ แต่เบื้องต้นเราผมให้แนะนำดูวิธีหลักหน่วยมาก่อน7 3 8 2 0นะครับ เบื้องต้นนี่ผมกลัว ถ้าจุดนี้คือ7น่าจะมาหลักหน่วย หลัก10อาจจะเป็น9ก็ได้อยู่ประมาณนี้ปกติเขาจะออก97นะ เอาวิจารณ์จุดนี้แต่ว่าถ้าไปอยู่จุดบนจะเป็น86 866 06ถ้าจุดนี้เบิ้ล77ได้ไม่ได้77ได้97ได้แต่ตัวเด่นคือ97นี่น่ากลัวมาก หรือ92ได้ไหมเดี๋ยวเราดูตัวเชื่อมก่อน92พอ20แล้วนี่ตก9ข้างๆมันน่าจะเป็นอยู่ประมาณสัก09ยังน่ากลัวกว่า809ได้เห็นไหมนี่ คืออยู่บริเวณนี้ละหวยน่าจะอยู่บริเวณนี้ปกติผมจะวางอยู่บริเวณนี้ แค่2ชั้นก็อยู่ประมาณคาบเส้นเนี่ย477กับ920นะแนะนำอยู่ประมาณนี้ก่อน หรือว่าหวยมันออก อะไรนะ270ใช่ไหม นี้หลักหน่วยจะมาเป็น7นี่9นี่น่าจะเป็นหลัก10เบื้องต้นนะผมเดาไปประมาณนี้ก่อนจุดนี้ เพราะว่าเรา อธิบายมีอะไรนะ10 12เซียนกายสิทธิ์18อรหันต์ใหม่ก็งงไปใหญ่เลย
ไม่รู้วันนี้จะมีอะไรนะ
ไม่รู้จะมีอะไรจะถามว่าตอนนี้ โมเมนต์ของเลขอ่ะ เดี๋ยวสมัยขาดไปนิดหนึ่งว่าจะต่อลืมเลย976เลขมันก็ซับซ้อนไม่นานนะครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บเดียวเพราะว่า จะมีจุดเชื่อมโยงเยอะอยู่ทีนี้เรามาเดากันว่าคืออะไรนี่ผมจะ ตัวนี้ถือว่าตัว
อืม
กระดาษแผ่นเดียวนี้รู้สึกประโยชน์มันจะมีเยอะนะ
มีศูนย์ มีศูนย์มีสองมีเจ็ด
จะมีจุดเปลี่ยนผมจะแนะนำว่าหวยจะมีจุดเปลี่ยนไม่กี่ตัวนะครับ คือจะให้มุมมองก่อนนะก่อนที่ว่าเราจะ ตีกรอบหรือเปล่านี่เรายังไม่รู้นะเพราะว่าหวยมันจะยาก เดี๋ยวนะครับแป๊บเดียว ขอเวลาแป๊บ
0
อันนี้จะให้ดูนะเพราะว่า
2 0 3 2 7
จะต้องรีเซ็ตมาให้ดูหรือเปล่า เดี๋ยวนะจะเอาไงดี ตอนนี้ผมจุดนี้ถือว่าประเด็นนี้น่าสนจุดตรงนี้น่าสนใจอยู่แต่ว่าผมยังมองไม่ออกว่าเขาจะบาย การเดินของหลักสิบอ่ะ เขาจะมีให้เราเห็นอยู่3จุด3จุดนะ ในความเป็นไปได้ก็อยู่ประมาณรอบ ตอนนี้เราจะวัดใจว่าเขาจะไปทางไหนทีนี้ ผมจะอธิบายให้ดู ยกกล้องเลยหรือเปล่า อธิบายตรงนี้ยกกล้องได้นะ
ได้ครับ
ต้องกลับเหรอ
ใช่
บายเดี๋ยวอธิบายนะกล้องร้านมันก็โอเค คือเราสังเกตนะ ดูหลักสิบนะ9 0 0 3 2 7นะครับนี่คือมาตกที่7คือออก270ตกที่2ออก22ออกที่ตกที่3ออก38นะครับทีนี้มาดูทาง9อีกทางหนึ่งก็เดินมา9 0 0 3 2 7ทะแยงมาเลย เป้าแรกนี่1หลักสิบนะมีเปอร์เซ็นต์สูงมาก จุดแรกอะ
1หลักสิบ
รูด1ก็ได้เบื้องต้นนะ
รูดหนึ่ง
แต่ทีนี้9 0 0ไม่โชว์เท่าไหร่3 2พอตกเกตปั๊บโชว์3ตัว นี้หลักสิบบริเวณนี้ก็เล่นได้จุดหนึ่งคือจะมี2จุดเมน หลักสิบนี่จะมาเลข5ก็ได้ถามว่า5ย้อนหลังเราไหม5 3ได้ ถามว่า6 7พ่วงได้ไหม6 8ได้8 7 8 3ได้นี่กลุ่มนี้ได้นี่กลุ่มนี้ก็ได้เดี๋ยวผมว่าจะตีกรอบยังไงไม่รู้ แต่ว่าจุดนี้ก็คือเบื้องต้นถ้ามารวมตรงนี้เบื้องต้นตรงนี้คือ ถือว่าเข้าแปรปกอ่ะ อาจจะมา11ก็ได้12ก็ได้15ถามพ่วงได้ไหมนี่ ไปตก9ไอ้นี่ หลัก10หลัก1ไปตกอันนี้ถ้านี้มาพ่วง ส่วนมากจะเป็น1นะ1เยอะกว่า ถ้ามาโซนนี้อะถ้ามาโซนนี้นี่ก็ได้เหมือนกัน นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเบื้องต้นผมจะชี้นำให้ก่อนว่า ดูหลักนะครับ9 0ตัวนี้ออก07 0ตัวนี้ออก03 3ตัวนี้ออก38พอ2ตัวนี้ออก22 422เลย พอเข้า7ตัวนี้คือออก270แล้วถ้าเกิด1มาหลัก10เนี่ยคิดว่าไม่ยากนะครับรูดเลย
รูดหนึ่งเลย
ไม่ว่าจะเป็น10 11 12 15 19โควิดอาจจะมาอีกก็ได้ เบื้องต้นอาจารย์แนะนำก่อนนี้ถ้าอยู่จุดนี้นะครับจุดนี้ถ้า1มาหลัก10ก็โป๊ะเลยแต่ถ้ามาเข้าจุดนี้มันจะหลัก10หลายตัวถามว่า7พ่วงเข้า8ได้ไหม8หลัก10ได้3ได้ไหมได้6ได้ไหมหลัก10 5ได้ไหมได้มี3 4ตัวในตรงนี้ มี4ตัวตรงนี้หลัก10หลักหน่วยก็ดูง่ายๆ5 7 3 8 2 0ปั๊บนี่ถามว่าถ้าตกไปตรงนี้นี่มันจะมาพ่วงกับตัวนี้เป็น5 3ได้เนี่ย พอเชื่อมโยงเกตไปเป็นถามว่า5 3มาได้ไหมได้อยู่เซตนี้ก็น่าสนใจอยู่ ขอเวลาถอดอีกสักนิดจะกันเดี๋ยวกรอบจะมาอีกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก นะครับนี่ก็อธิบายละเอียดแล้วนะครับถือว่าโอเคเนาะ
คร่าว
เข้าๆก่อนนะ
คร่าวๆก่อนนะ
จะมีที่เยอะอยู่แต่ผมพยายามหาอยู่แต่ว่าตัวซ่อมทีนี้เราก็มาเอาว่าเขมรตาไหมเขมร
คอมเมนต์อีกละ
เขมร
ขมิบตา
รู้สึกว่าจะเขาบอกอะไรแล้วล่ะแต่ว่าเรายังไม่รู้ หรือจะออก112หรือเปล่า
อืม
ที่เราโชว์วันนั้นนะ
เลขที่
วันแม่นะ112ถ้ากลับถ้าเป็น21ก็วันเกิดนายกประโยชน์อยู่ นี่ ผมก็ดูแล้วว่ากรอบเก่ายังมีประโยชน์อยู่ คือเลขเก่าอาจจะมาตัวหรือเปล่าไม่รู้ เพราะงวดนี้ก็ถือว่ายากมาก เมื่อกี้ไปออก โซนที่เราวงกรอบบนเนาะกรอบบนมันก็มี702 609แต่ถ้าเขาหลุดขึ้นบนเราก็จะเกิดกรอบหนึ่งคือกรอบพื้นฐานจุดหนึ่ง แล้วผมดูทางข้างล่างก็จะเป็นกรอบพื้นฐานอีกจุดหนึ่งมันรู้สึกซับซ้อนมาก เดี๋ยวนะแป๊บเดียว820ปั๊บถ้า99โควิดมาอีกหรือเปล่าเนี่ยเป็นไปได้ไม่ได้อยู่นะนี่ มันจะมีหลายอย่างซับซ้อนอยู่ตรงนี้นะผมจึง วนอยู่กับตรงนี้เยอะอยู่ ถามคนฝันเห็นปลานี่ปลาจะมาไหมแปดจะมาไหมก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวขอเวลาสักนิดก่อน บางคนว่าบอกจริงๆคือเรายังไม่รู้จริงๆว่าตัวไหน
ก็เขาเห็นว่าผมไม่พูด
ไม่ก็คือเรายังไม่รู้ ว่าหวยจะออกตัวไหน
ไม่ได้ขี้โม้อ่ะ อืม
คือมันยังไม่รู้จริงๆทีนี้ ครับคือปกติผมไม่ตั้งความหวังเยอะนะวันนี้ไม่เยอะนะแต่ว่าก็ คือสไตล์ผมจะไม่ยอมกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วก็เลย ถามว่าก็ยังหวังอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะลองวางเมนว่าอะไรคืออะไรก่อน มี3ประเด็นหน้ามันตรงนี้ก็มี3ประเด็นเหมือนกัน ตรงที่เราโชว์เมื่อกี้ก็3ประเด็นถ้าเข้า1ก็ถือว่าง่าย ความคิดผมจะซับซ้อนเฉพาะกระดาษแผ่นเดียวจุดเดิมนี่จะมีความซับซ้อนเยอะมากเลย ทีนี้จุดที่ขาปีก่อนนู้นออก29ปีก่อนนู้นออก29เอาคิดดูเลย ปีก่อนนั้นออก09แล้วปีที่แล้วออก331เดี๋ยวไล่มา09โอ้ตอนแรกออก60ปีนั้นแล้วปีต่อมาก็09ปีต่อมาก็29 29 2ปีซ้อนแล้วก็มา31 31นี้การเดาปีที่แล้วว่าหวยจะออกอะไรคือเราต้องเดาจุดนี้นะ เดาทีนี้แล้วผมก็จะมองกรอบตัวนี้ไว้แล้วว่ากรอบนี้น่าสนใจมากจุดหนึ่งจุดที่สองสองกรอบแล้วล่ะเบื้องต้นสองกรอบแล้ว แต่เดี๋ยวขอเวลาสักหนึ่งขอกองอีกสักหนึ่งก่อน ถามว่าเป็นเลขเก่าเป็นไปได้ไหม ซับซ้อนนะถือว่าซับซ้อนมาก31แล้วปีที่แล้วหวยออกอะไรไม่มีใครรู้ แต่ถ้าตามมุมมองผมนะ ปีที่แล้วนะหวยน่าจะออก95นะปีที่แล้ว
อืม
นะผมว่าปีที่แล้วหวยน่าจะออก95เพราะปีก่อนนู้นออก331 95อาจจะเป็น795หรือเปล่าปีที่แล้วนี่ที่ออกแล้วน่าจะอยู่กับ อาจจะมีโชคมีลาภกับบางสิ่งบางอย่างเนาะราศีพิจิกก็จะอยู่กับ ภรรยา
อืม
<laughs> ได้ยินว่าประมาณนั้นก็ทายว่าโชคจะมาจากภรรยา คือให้เราหยิบเองนี่ก็อาจจะไม่ถูกอ่ะต้องให้ภรรยาหยิบลอตเตอรี่ให้ น่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย <laughs> ประมาณนี้รางวัลใหญ่นะไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นรางวัลใหญ่ โอ้โหเขียนเสร็จเพิ่งมาเจอ
เลขสวยด้วย
ใส่อาถรรพ์ คือ เพราะว่าตอนนี้กำลังไล่เจาะทำการบ้านหนักแล้วคืออะไรเพราะว่า ถ้าเราจะมาทายกันไล่ไล่ไล่เป็นปีไปนะผมไล่ดูนะ เพราะว่าปีที่แล้วเราอุตส่าห์กะเต็มที่แล้วประมาณว่า หวยน่าจะออกประมาณหนึ่งแล้วกะหวยไม่ออกทีนี้ทำให้เราเป็นโจทย์ใหญ่เลยเพราะว่าที่แล้วฐาน พอไล่ไล่ลำดับมาหวยจะออก ประมาณสัก5-6 ปีย้อนหลังนะ846 406แล้ว260 609 729 229แล้ว331คือครั้งสุดท้าย คือรู้สึกว่าสไตล์เลขเขาจะมาเป็นคู่อ่ะคู่ตลอด2 ปีจะเป็นเลขคล้ายๆกัน2แล้วผมจะคาดการณ์ว่าปีที่แล้วนี่หวยอยู่น่าจะออกอยู่ประมาณสัก ต้องมีเลข3อยู่ด้วยปีที่แล้วนี้ของปีที่แล้วนะที่หยุดไปก็ น่าจะอยู่ประมาณสัก อะไรนะ นี่ผมพยายามไล่ดูน่าจะอยู่ประมาณสัก355หรืออะไรประมาณปีที่แล้วอะ นี่ข้ามช็อตมาปีนี้เราจะมองต่างมุมว่าไปคืออะไรเนี่ย ถ้าเป็นเบิ้ลหน้าปีที่แล้ว ปีก่อนออก331แล้วปีที่แล้วมาออกหาม ถ้ามาออกหามก็น่าจะเป็นอยู่ประมาณ151ปีนี้พ่วงนี่แหละผมก็มองจุดนี้อยู่เป็นจุดฐานอยู่ ถือว่ายากนะ แต่ ที่ผมฝันเห็นว่าน้องให้กุญแจรถจะไปขับรถนี่แหละ ทะเบียนรถ2980น่าจะเกี่ยวสักนิดอยู่แต่ว่าเป้าหมายเราคืออะไรยังไม่รู้แต่ว่าน่าจะเกี่ยวอยู่ เชื่อมโยงกับ58 59 89 19เชื่อมโยงทีนี้ แล้วเราก็จะไปดู วันที่10อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปคอมเมนต์อีกรอบหนึ่งเพราะว่าอาจจะเป็นเข้าบรรยากาศงานเลยเนาะ
ครับ
พอไปตั้งโรงทานไปแล้ว
ครับ
FC หนุนมาเราก็เอาไปตั้งโรงทานแล้วจะมีขนมจีนแล้วข้าวกล่องอะไรแบบเนี้ยแจกเขามางานนะ เยอะอยู่ จัดเยอะทีนี้ ถามมาดู ถามว่าหวยนี้ซับซ้อนไหมซับซ้อนมากเพราะว่าถ้าเราจะดูเป็น20 ปีย้อนหลังมันจะขาดไปช่วงหนึ่ง แต่ถ้าจะมาดูณปัจจุบันเนี่ย มันจะมีทางเดินที่ซับซ้อนมาก ผมพยายามหาแล้วพยายามหาแล้วหาอีกอยู่ เอาไงดีเราจะ ให้เล็งยังไงดีเอาเดี๋ยวแปรปกของเราอยู่ไหนแล้วนะ ลืมแปรปกเลยแปรปกอาจจะ เข้าหรือไม่เข้าเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราถอดออกจากตัวเลขที่อยู่ในหน้าปกเลยคือไม่ได้แปลพูดง่าย คือถอดก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะรูปของแปรปกกับรูปที่ตัวเลขที่เขาให้มาถือว่าใกล้เคียงกัน นะครับแปรปกนะครับ แปรปก ถือว่าใกล้เคียงวันสองวันก็อาจจะตีกรอบเลยหรืออาจจะไม่ใช่จุดนี้ก็ได้อาจจะมีกรอบที่ว่า หนุนหนุนหนุนแล้วก็จะวางเลย ขอเวลาคิดอีกสักนิดหนึ่งว่าเขาคืออะไรก่อน เพราะจุดนี้ปกติเขาจะไม่ผ่านง่ายๆเขาจะมาอีกรอบหนึ่งอยู่จุดเดิมอะ พอตามดูสไตล์แล้วอยู่ประมาณนี้ ถ้าหลุดเบิ้ลไปก็แค่ประมาณไปที่เราชี้ไปอีกจุดหนึ่งคือ11 11 91 1551มีโอกาสมาโควิดอาจจะมาอีกอันนี้คือจุดที่มุมมองนะ เดี๋ยวก็ว่ากันอีกเนาะไม่รู้จะคุยอะไรแล้วพยายาม
ผมโอเคครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เริ่มมา ไม่ค่อยชัดเลยแอดอ๋ออาจจะ หูไม่